โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา จะตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสาม โดยนายนุ่มทองขโชค ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านพร้อมบำรุงศักดิ์และราษฎรในบริเวณหมู่บ้าน ได้สร้างอาคารชั่วคราวจำนวนหนึ่งหลัง ขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว สิบห้า เมตร หลังคามุงจาก ฝาไม้ไผ่ พื้นเป็นดิน ในพื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ ในเนื้อที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบห้าจุดแปดศูนย์ ตารางวา ได้เปิดทำการเรียนการสอนเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่ โดยนายนวลบุญสนอง ศึกษาธิการอำเภอหาดใหญ่ในขณะนั้นเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายเรียงพุทธแก้ว รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก วันที่ สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหก นายเฟื่องสุวรรณการ ครูใหญ่ โรงเรียนบ้านปลักคล้า ได้รับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง และนายถาวรกองคิด เป็นครูช่วยสอน และนายเรียงพุทธแก้ว ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านปลักคล้า ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลา เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง มีจำนวนผู้บริหารหนึ่งคน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ปัจจุบันบริหารสถานศึกษาโดยนายอำนวยสุวรรณชาตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งได้แบ่งพื้นที่เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดประกอบด้วย หนึ่ง บริเวณอาคารสำนักงาน อาคารเรียน และโรงอาหาร สอง พื้นที่สำหรับปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ เป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน สาม สวนพฤกษาศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สี่ สวนปาล์มน้ำมัน ห้า สวนยางพารา
การจัดการศึกษาต้องอยู่บนพื้นฐานของบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครู นักเรียน ต้องมีความรัก ความศรัทธาต่อโรงเรียน จากแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า น้อมนำหลักคิด วิธีการแห่งศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทรงใช้เป็นวิธีการทรงงานมาตลอดรัชกาล คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบที่ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาจักรราษฎรตลอดไป นำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาเพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนให้ผู้เกี่ยวข้องได้นำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ประกอบด้วย แนวพระบรมราโชบายสี่ประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองประการที่สองการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมประการที่สามการมีงานทำมีอาชีพประการที่สี่ การเป็นพลเมืองดี ซึ่งสอดคล้องกับความมุ่งหมายและหลักการของการจัดการศึกษาที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ว่าการจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจสติปัญญาความรู้และคุณธรรมมีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขจากหลักคิดดังกล่าวนำมาสู่แนวทางในการขับเคลื่อนสถานศึกษาเพื่อนำไปสู่วิสัยทัศน์ที่กำหนดให้เป็นรูปธรรมประกอบด้วย หนึ่ง ครูเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนจึงต้องมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครู โดยสร้างมิตรในองค์กร สร้างบรรยากาศการทำงานแบบครอบครัวแบบพี่แบบน้องสร้างกัลยาณมิตรเพราะเชื่อว่าเด็กจะเก่งครูต้องเก่งก่อน จึงสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดบรรยากาศ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สอง นักเรียนซึ่งเป็นผลผลิตหลักของโรงเรียนจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครูผู้สอนนักเรียนที่จบไปจากโรงเรียนจะต้องเป็นผู้มีความรู้มีคุณธรรมพร้อมที่จะเป็นคนดีของสังคมโดยครูจะไม่ทำหน้าที่สอนความรู้อย่างเดียวแต่ครูจะต้องสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนภายใต้ข้อตกลงร่วมกันเป็นคุณลักษณะของนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง ห้า เบญจลักษณ์ดังนี้ หนึ่ง ลายมือสวยงามเด่นชัด สอง ปฏิบัติตามระเบียบวินัย สาม ใส่ใจรักสิ่งแวดล้อม สี่ อ่อนน้อมมีสัมมาคารวะ ห้า จิตสาธารณะน้ำใจงาม สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนใช้ทักษะชีวิตที่เกิดจากการเรียนรู้ ภายใต้การมีส่วนร่วมของครูนักเรียนชุมชนและผู้ปกครองภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยขยายผล สู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียนด้วยหนึ่งอาชีพหนึ่งนวัตกรรมผ่านหลักสูตรท้องถิ่น ผักสวนครัวรั้วกินได้ สำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น สมุนไพรในครัวสำหรับนักเรียนในระดับประถมศึกษาตอนปลาย สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการอบรมในระดับต่างๆและให้ครูที่ผ่านการอบรมพัฒนามาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ให้กับเพื่อนครู เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคลากรเป็นการสร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้สื่อสารการเรียนการสอนที่เป็นสื่อ ไอ ซี ที มาพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนซึ่งจะทำให้นักเรียนเกิดพลังแห่งการเรียนรู้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ครูและบุคลากร มีนวัตกรรมเป็นของตนเองทุกคน จากที่กล่าวมาทั้งห้าข้อจะเห็นได้ว่า มุ่งเน้นในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เนื่องจากทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพย์ที่สำคัญ เพราะภาระงานโรงเรียนต้องอาศัยครูเป็นผู้ขับเคลื่อน การพัฒนาโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านอาคารสถานที่ ด้านสัมพันธ์ชุมชน ด้านการเงินและการบัญชี ด้านกิจกรรมนักเรียน จะต้องมีครูเป็นผู้ขับเคลื่อน หากผู้บริหารบริหารงานบุคคลได้ครอบคลุมทางด้านขวัญกำลังใจด้านคุณธรรมจริยธรรมด้านความรักความสามัคคีในหมู่คณะแล้ว ครูก็จะรักโรงเรียนรักนักเรียนรักชุมชนซึ่งจะบรรลุตามภาระงานของโรงเรียนและส่งผลให้นักเรียนรักครูรักโรงเรียนนักเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ในอนาคตสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม นำสู่คุณภาพมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการใช้นวัตกรรมในการบริหารแบบเบญจลักษณ์วิถีวิถีพอเพียงด้วย สาม อาร์ กับ สอง พี เป็นการขับเคลื่อนสถานศึกษา ภายใต้มาตรการการดำเนินงานการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในสถานศึกษา สนองจุดเน้นด้านความปลอดภัย ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ให้โอกาสนำลูกๆนักเรียนกลับสู่ชั้นเรียน มีประสิทธิภาพโดยใช้พื้นที่เป็นฐานผ่านการนิเทศภายในส่งผลให้เกิดคุณภาพประสบผลสำเร็จเชิงประจักษ์ สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษาทั้งห้าด้าน คือ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลทั้งสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและนักเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการพัฒนาครูต้นแบบของสพคชายแดนใต้ สอง โล่รางวัลสุดยอดครูดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา สกสค สาม ประกาศเกียรติคุณรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข สี่ ประกาศเกียรติคุณรางวัล ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ของสำนักงานคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติ ห้า หนังสือสำคัญรับรอง แปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมของจังหวัดสงขลา หก โล่รางวัลครูดีศรีสงขลา ประเภทผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ของมูลนิธิครูดีศรีสงขลา เจ็ด ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ครูดำรงสายแก้ว จังหวัดสงขลา แปด สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น รองชนะเลิศอันดับสอง เด็กหญิงณัฐนิชาเพชรรัตน์ จังหวัดสงขลา เก้า กลุ่มยุวเกษตรดีเด่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา และที่นำความภาคภูมิใจ มาสู่เกียรติประวัติที่สำคัญของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง คือการได้รับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่ง โครงการทหารพันดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ขยายผลสู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนักเรียน